ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้เนาะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิปเป็นคลิปความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยราศี มังกรพฤษภกันนะคะบาร์บี้แบ่งวันที่ตามตะวันตกนะคะ ดังนั้นใครที่เข้ามา เช็คตามตะวันตกนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ใครที่สนใจอยากปรึกษานะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น1แถม1นะคะ ซึ่งปกติแล้ว ไม่แถมนะคะ ไม่แถมคือปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้ที่ @barbiechisa นะคะ ถามแอดมินได้ ใกล้จะปิดรับนะคะ เป็นโปรวันเกิดของบี้เองเนาะ มีวันนี้คือ <laughs> ที่ไม่เห็นหน้าก็คือหนึ่งเหตุผลก็คือยุ่งมากนะคะ ถล่มทลายมากจริงๆ ใน LINE แอด นะคะ คนที่เข้ามาดูเพราะว่ามันเหมือนแบบเหมือนลด 50% หรือว่าถ้าเราอยากชวนเพื่อนมาหารกันอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน คือแบบฉันเอาอันนี้เธอเอาอันนี้เราจ่ายครึ่งหนึ่ง หรือว่าแบบมารวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ประมาณนี้ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ธาตุดินความรักเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครสนใจน้ำมันเสน่ห์นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือคอร์สจิตวิทยาดูดวงนะคะ เรียนดูดวง เรียนอะไรอย่างนี้ แอดไลน์มาได้นะคะ ที่ @barbiechisa ได้เลยนะคะ ความรักธาตุดินเป็นอย่างไร ดวงความรักธาตุดิน ธาตุดินคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะดีลกันทางแอปนะคะ ทางออนไลน์ทางโซเชียลมีเดีย หรือว่าจะต้องเป็นความรักที่จะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีการเดินทางมาเจอกันนะคะถามว่าเป็นต่างจังหวัดได้ไหมก็อาจจะเป็นได้แต่ว่าส่วนมากจะเป็นต่างชาติต่างประเทศมากกว่า บี้ว่าคนที่บี้พูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้คบนะคะอาจจะยังไม่ได้สานความสัมพันธ์หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบมันจบไปแล้วอะค่ะมันขึ้นมาว่ามันมีความเสียดาย แล้วตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นความเป็นเหมือนแบบไม่ได้มีสถานะอะไรต่อกันนะคะคือจะบอกว่าการอ่านคลิปแบบโดยรวมของธาตุเนี่ยบี้ไม่ได้แบบแบ่งว่าสถานะอะไรถ้าแบ่งก็คือจะไปดูในคลิปราศีลัคนานะคะ แต่ตอนนี้เห็นแค่ว่ามันมีความสัมพันธ์ที่เป็น friend zone หรือว่าอาจจะเคยคบเคยคุยกันแล้วก็มันก็ต้องแยกกันไปนะคะดูเหมือนจะเป็นคนไกลนะคะต่างชาติต่างประเทศหรือเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันอะไรเงี้ยคืออาจจะเจอกันทางรักออนไลน์อะค่ะแล้วท้ายที่สุดมันอาจจะมีเกณฑ์ที่จบกันไปเนาะซึ่งเหตุผลที่จบกันไปเนี่ยมันมีหนึ่งคือ เรื่องของระยะทางนะคะสองคือเขาอาจจะมีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะ หรือการแบบการเดินทางมาหากันไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะมีโอกาสเป็นต่างชาติแบบสูงมากนะคะ เป็นรักออนไลน์สูงมากจริงๆนะคะเหมือนคุณกับเขาเนี่ยอาจจะจบความสัมพันธ์กันไปแต่ว่ามันก็ยังมีความเสียดายที่เราอาจจะไม่ได้สานต่อหรือสุดท้ายก็กลับมาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคนคนนั้นเขารู้สึกไงกับคุณคะชาวธาตุ ดิน คนที่ถามถึงเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดิน เขาตั้งดาบใส่คุณแล้วอะ คืออะไรอะเขาคิดว่าคุณมีตัวเลือกเยอะหรอ เขาคิดว่าคุณเจ้าชู้อะไม่รู้ว่าเรื่องราวมันตรงไหมนะ แต่เขามองว่าคุณอะดูเป็นคนที่แบบ เหมือนน่าจะมีตัวเลือกเยอะหรืออาจจะแต่งงานมีแฟนอยู่แล้วคือเขาอะรู้สึกว่าเขาเสียดายความสัมพันธ์นี้นะและตัวเขาเองลึกๆอะเขาก็ไม่ได้แบบลืมคุณนะ แต่ทีเนี้ยคือเขารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าคุณให้ความชัดเจนกับเขาไม่ได้หรือว่าคุณ ไม่ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยตัวเขาเองคือเขาก็ไม่อยากจะเป็นตัวเลือกของใครถ้าเขาจะต้องมาเป็นตัวเลือกของคุณอีกช้อยส์หนึ่งอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเป็นโสดดีกว่ามันสบายใจกว่าอะไรเงี้ย คือเขาอ่ะรู้สึกเหมือนไม่มั่นคงกับตัวคุณและเขาเหมือนมีกำแพงกับตัวคุณนะคะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะคุณน่าจะเป็นคนที่แบบ popular หรือว่าดูเป็นคนที่ ไม่จริงจังกับเขาอะไรเงี้ยคือเขาค่อนข้างมีกำแพงกับคุณน่ะคนคนนี้นะหรือคุณอาจจะแต่งงานมาแล้วหรือเปล่าด้วยความที่มันเป็นรักทางไกลแล้วก็มีเรื่องของระยะทางบางครั้งมันก็พิสูจน์ยากอะค่ะ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดิน เขารู้สึกหวาดระแวง รู้สึกกลัว รู้สึกเหมือนแบบ ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าตัวคุณมีตัวเลือกเยอะนะคะ หรือเขาจะต้องแบบแย่งชิง เขาจะต้องแข่งขันกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย ที่เพื่อที่จะแบบได้คุณมาอะไรเงี้ย คือเขามีความเหมือนแบบ มีกำแพงกับตัวคุณมากๆอะค่ะ แล้วเขาก็คิดว่าตัวคุณน่าจะไม่โสดด้วยอะไรประมาณนี้ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องราวสลับกันก็ได้ ตัวคุณเองอาจจะคิดว่าคนของคุณเนี่ยอาจจะไม่โสดอะไรเงี้ย แล้วก็มีกำแพงอยู่ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่สุดอะค่ะ มันไปได้ไม่สุด เพราะว่า หรือทั้งสองคนก็ต่างฝ่ายต่างรู้สึกแบบนี้ ก็คือต่างระแวงซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ย ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอย่างเงี้ยค่ะ มันด้วยระยะทางด้วยหลายๆอย่างอะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อคะ The Devil ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะที่พี่เห็นนะ มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ อาจจะมีครอบครัวจริงๆแล้วอ่ะ หรือมีแฟนอยู่แล้วจริงๆอ่ะ คือมันไม่ได้เป็นแค่แบบการปักปำอ่ะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริง มันอาจจะมีคนคนใดคนหนึ่งอ่ะ ที่มีครอบครัวแล้ว แล้วสุดท้ายก็ต้องเลิกกัน หรือแอบทำอะไรลับหลังเนี่ยแหละ แอบคุยกับคนอื่น หรืออะไรที่มันไม่ถูกจารีตถูกประเพณีอ่ะ มี่รู้สึกว่าบางครั้งชาวธาตุดินบางคนน่ะไปเดทออนไลน์กับต่างชาติต่างประเทศหรือคนที่อยู่ไกล แล้วทีนี้เหมือนแบบเราไม่รู้ไงว่าเขาอะ โสดจริงหรือเปล่า คือบางครั้งอะต่างชาติอะต้องระวังเนอะบางทีเขาอาจจะมีแฟนแบบอยู่ในประเทศของเขาอะแล้วทีนี้คือเขาก็มามีเราอยู่ในประเทศนี้อะไรเงี้ย เป็นแบบว่า Thai girlfriends อะไรเงี้ยแบบ holiday girlfriends holiday boyfriends อะไรเงี้ย คือแบบอาจจะมาอยู่เมืองไทยสักประมาณ1ปีก็หาแฟนในนี้อะไรเงี้ย แล้วก็พอกลับไปก็มีแฟนที่นู่นอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วบี้มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้เนาะ ประมาณนี้ คือใครที่เข้ามาปรึกษาบี้ เพราะว่าบี้อะเป็นเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่าใช่ไหม บี้ก็จะมีทริคให้ว่าแบบเป็นอย่างนี้นะ ไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็วิธีการดูคนที่เขาแบบไม่โสดจริงๆ ดูยังไงอะไรประมาณนี้ มาดูซิว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อ เพราะบี้รู้สึกว่าแบบสุดท้ายอ่ะ มันมีการโกหกไง สิ่งที่คุณคิดคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยคนนี้แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วหรือเปล่า เขาดูเหมือนแบบ balance เวลาไม่ค่อยดี เขาดูเหมือนมามาหายหายหรืออะไรแบบเนี้ย บาร์บี้รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ความสัมพันธ์นี้มันก็ยากอะค่ะ ที่มันจะไปต่อ เพราะว่าหนึ่งคือคุณก็ไม่ไว้ใจ สองคือเขาอาจจะ มีการโกหกอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรลับหลังแล้วก็รู้ว่าแต่ส่วนมากนะบี้รู้สึกว่ามันน่าจะมีแฟนแล้วคือเหมือนอารมณ์แบบ มาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่แบบไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็ต้องเลิกลากันไปสุดท้ายเขาก็น่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วแบบที่เราคิดเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ตัวคุณเองเนี่ยแหละเป็นคนที่มีคนของคุณอยู่แล้วแล้วก็ไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี้เป็นได้เรื่องราวสลับกันหมดเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไร ชาวธาตุดิน ไพ่อยากจะแนะนำอีหยัง ไพ่บอกว่าช่วงเนี้ยคือแบบ ก็ถ้ามีใครเข้ามาคือดูดีๆละกันว่าเขาโสดจริงไหม นะคะ มันมีเกณฑ์สูงมากบางครั้งบี้ว่าเซนส์ของคุณก็แม่นแต่ทีเนี้ยบางคนอ่ะไม่รู้นะ ต้องมาดูไพ่อ่ะบางคนอ่ะเป็นอย่างนี้นะเหมือนลูกดวงบี้ ที่มาดูส่วนตัวค่ะทีหลังอ่ะบางคนแบบเข้ามาปรึกษาแบบ คือไม่รู้เลยนะว่าเขามีแฟนแล้วอ่ะ พอมาปรึกษาแล้วอ๋อรู้เลยว่าอ้าวหรออะไรอย่างเงี้ยหรอคุณบี้คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาอ่ะมีครอบครัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็มีเนาะเพราะว่าบี้จะเชี่ยวชาญเรื่องรักสามเศร้าไงบี้ก็เลยบอกว่าบี้จะบอกได้หมดเลยแล้วก็ทีนี้ก็แบบเอาแล้วนะคือให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองอะ มีแนวโน้มสูงมากว่าคนคนนี้น่าจะไม่โสดหรือ ต่อให้เขาโสดอะบี้รู้สึกว่าเขาอาจจะ ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวคือเหมือนแบบอาจจะไม่ได้มีแฟนหรอกจริงแต่ว่าคือเหมือนก็คุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ยังคุยเผื่อเลือกยังคบเผื่อเลือกอยู่อันนี้คือต้องระวังนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะคะชาวธาตุดินด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอะถ้าสมมติว่าตัวคุณเองเป็นคนแบบ ในทางกลับกันคุณเป็นคนนอกใจเองเนี่ยระวังโดนจับโป๊ะนะคะบอกเลยช่วงนี้คือแบบว่ามีเกณฑ์โป๊ะแตกสูงมากนะคะระวังเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ค่ะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพล มีราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ราศีมิถุนลัคนามิถุน ราศีกุมลัคนากุม ราศีมังกรลัคนามังกร สุดท้ายราศีธนูลัคนาธนูค่ะธนูมังกรมิถุนกุมพฤษภค่ะ มาต่อกันที่ไพ่ The Romantic Angel ค่ะนางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกคะ บางคนแบบดีเลยไม่เห็นหน้าอาจารย์เห็นหน้าแบบ เห็นนิ้วอาจารย์ก็ยังดี <laughs> ดีกว่าดูแบบดูสดใสกว่าอะไรอย่างงี้ Separations Deserve love ทำไมมันเหมือนไพ่เมื่อกี้จัง Retreat Let's go of control issue แล้วก็ chemistry ใช่ คือ เอาจริง ถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะแบบ เหมือนกับว่า ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้มีค่านะคะ บางที คุณค่าของคุณอาจจะ มีแหละมี 100% แต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกไม่พอเองก็ได้นะ อย่างเช่นผักอะผักใครๆก็รู้ว่าผักเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด ใช่ไหมมีสารอาหารเยอะมาก คุณก็เปรียบเสมือนผักแหละ มีค่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแบบทุกคนจะชอบผักใช่ไหมดังนั้นนะคะ คือจงคีปคุณค่าของตัวเองเอาไว้ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องห่างกันอันนี้ทำใจไว้ด้วย แล้วก็ปล่อยไปนะคะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปเนาะ แต่ท้ายที่สุดแล้วลึกๆอ่ะคุณกับเขาก็มีเคมีที่ตรงกันนะ ที่อาจารย์เห็นนะ มาเรามาต่อกันที่ข้อความนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอจะเข้าใจ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ หลับตาคราใดก็เห็นแต่หน้าเธอ จิตใจของเธองดงามฉันสัมผัสได้ จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่งจ้า โอเค ไว้เจอกันนะคะ ใครที่สนใจอยากปรึกษาส่วนตัวรีบๆ แอดมาเลยนะคะ @barbiechisa มีโปร1แถม1ที่ไม่เคยจัดมานานแล้วก็จัดปีละ1ครั้งนะคะ ส่วนใครสนใจเพนดูรัมนะวันนี้ไม่ได้ดิ่งให้นะคะ เสริมความรักบูชาเสริมความรักเสริมเสน่ห์เนาะ แล้วแถมยังดูดวงได้ด้วยเดี๋ยวมีสอนนะคะ หินจากเบลเยียมแท้ปลุกเสกให้ปังๆเลย รับรองเอาไปนี่คือดิ่งแน่นอนนะคะ ลองไปดูคลิปอื่นย้อนหลังดูนะคะ ว่าใช้ยังไงแล้วไว้เจอกันนะคะ ทุกคนอย่าลืม @barbiechisa ถ้าใครอยากทันโปร1แถม1นะ ปีนึงจัด1ครั้งนะคะ อย่าพลาดไว้เจอกันนะคะ ส่วนใครอยากให้คลิปนี้เป็นของคุณพิมพ์ว่าขอให้คลิปนี้เป็นของคุณเนาะประมาณนี้ บ๊ายบายค่ะ